พี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับของหมอลำเพชรลำเพลิน สุขุสุคนครับก็ถือว่ามื้อนี้นะครับ ทาง ผู้ใหญ่บ้านกับแม่พรก็ได้ตกลงกับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ของน้องเนเน่และน้องเนิร์ด เป็นที่เรียบร้อยครับ ถือว่า ต้อนรับเขาสู่อ้อมกอด หรือครอบครัวของหมอลำเพชรลำเพลินของเฮาแล้วนะครับ ที่นี่ก็ได้ตกลงกันสิได้ทำสัญญา นะครับ คุยจากันเรียบร้อยครับบัดนี้ก็ขั้นตอนของการทำสัญญาเพื่อเอาลูกเอาเต้ามานะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกัน ชัดเจนครับรายละเอียดต่างๆ ถือว่าคุยกัน ในหลังไมค์เป็นที่เรียบร้อย ที่นี่ก็ตามขั้นตอนที่คุยกันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับว่าเฮา ก็สิแจ้งพี่น้องแบบชัดเจนเลยว่า ลูกทั้งสองคนนี้คือน้องเนเน่กับน้องเนิร์ดซึ่งเป็นคู่แฝดคู่ขวัญ นะครับ คู่จิ้นหรือคู่ที่จะ มาเสริมทัพ มานำพา หมอลำเพชรลำเพลินองค์กรเพชรลำเพลินนะครับซอยกันให้มันแน่นซอยกันให้หลายสิ่งหลายอย่าง ได้ สมบูรณ์แบบใน นะครับอนาคตข้างหน้าต่อไป ก็คือตกลงกันแล้วคือเซ็นสัญญา 4 ปีครับ ชัดเจนเนาะโอเคบ่ลูก
โอเคจ้ะ
โอเค <laughs> โอเคจ้าน้อง น้องเนิร์ดตอบก่อนนะครับน้องเน่นี่โอเคเนาะ
จ้ะ
ครับ คุณพ่อคุณแม่ก็โอเคเนาะครับ
โอเคค่ะ
แม่4 ปีเนาะ
ค่ะ
นี่จากปากแม่จากปากพ่อทั้งพี่
ครับผมโอเคครับ
พ่อก็โอเคตกลงกันแล้วครับบัดนี้ก็เป็นขั้นตอนของผู้บริหารเด้บัดนี้ที่จะ คันเขาเป็นลูกเป็นเต้าแล้ว อยู่ที่เฮารายละเอียดที่คุยกันนะครับ สัญญานี่ก็บ่ได้ บ่ใช้คำว่า ผมไม่อยากใช้คำว่าเป็นกระดาษชิ้นหนึ่ง แต่คำว่าสัญญาชิ้นนี้ นะครับ แผ่นนี้ก็เป็นสัญญาสร้างคน เป็นสัญญา เฮ็ดให้คนได้มีวินัยเฮ็ดให้คนได้มี เขาเรียกว่าสร้างให้คนได้มีอาชีพ ได้มีวินัยที่ก็สร้างอาชีพเจ้าของ แล้วก็จะให้เป็นการ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวกับตัวเอง จากนี้เป็นต้นไปนะครับ ที่ตามที่เราตกลงกันเนาะก็สิขออนุญาต นะครับ บันทึกสัญญาเลยครับ4 ปีครับพี่น้องอ่ะ
โอเคค่ะ วันที่
เดี๋ยวเด้อ
13
วันที่ข้างบน
เดี๋ยวจะพอ อีกฝ่ายหนึ่งกับอายุนี่อยู่บ้านเลขที่มาวันนี้วันที่
13
วันนี้13
กุมภา จริงๆแม่อยากทำ14ด้วยซ้ำวันวาเลนไทน์ ทีนี้เราไม่ว่างอะ ถ้าว่างแม่ทำ14เลยนี่ วันวาเลนไทน์เลยดิ วันแห่งความรักเลยดิ
อีกฝ่ายหนึ่ง คือดอยอยู่เนาะ
ครับผม
ดย
ทำบัตรให้พ่อเลย
มันหา แน่นอน
ณัฐทิชาพรใช่ไหมลูก
แม่นค่ะ ณัฐธิชาพร เข็มมี
เก็บแต่อยู่พอได้แล้วบัตรประชาชน
ป.1ค่ะ
เข็มมี เข็มมีโอ้ อายุ
14 ปี
14 ปีเนาะลูกเนาะ ฉายาหรือนามแฝงน้อง ตอนนี้ก็ใช้คำว่า น้อง
นี่
นี่นี่
นี่นี่ก็เนาะอันนี้นามแฝงละ นี่นี่เพชรลำเพลิน นี่
ผมมีเพจของเนเน่อยู่
นี่นี่น้องหนูสองตัวนี่บ่
ครับ
แม่นค่ะ
นี่ไม่อีกเนาะ
เพราะว่าสิไปเปลี่ยนชื่อเพจเป็นเนเน่เนิร์ดเพชรลำเพลิน
นี่
นี่นี่นี่เนื้อ
นี่นี่ อยู่บ้านเลขที่
140
140 หมู่ 12มันวะ
แม่นค่ะ 140 หมู่ 12 ตำบลโคกศรี
ตำบลโคกศรี อำเภอ
เมือง
เมือง ขอนแก่น จังหวัด ขอนแก่นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ลูก แบบไม่เปลี่ยนหรือเปลี่ยนอยู่
เบอร์หนูอะ
เบอร์นี้ค่ะ
ครับ
จำ
080 237 8898 ค่ะ
โทรติดบ่นี่
ติด
<laughs> กันเปลี่ยนยังบอกพ่อเด้อ <laughs> นะครับนี่เห็นแล้วครับ
อันนี้ก็คือตามที่เราตกลงกัน
เดี๋ยว
080เลยค่ะ
เป็น80
080
อือฮึใช่ใช่
โอเคอ่ะ
หาเบอร์โทรเจ้าของ บ่จำได้อยู่ ว่ามันหยัง บ่จ้า แม่ได้ยิน
รายละเอียดนะครับ ระยะเวลา4 ปีนับจากวันทำสัญญา นะครับจนฮอด วันที่13 กุมภาพันธ์เมื่อนี้67นับไปอีก4 ปี68 69 70 71 ปีพ.ศ.
71
2571วันที่13 กุมภาพันธ์ได้ยังคุยกันเฮา <laughs> เรียบร้อยแล้ว
ตอนนั้นเขาจะ
เข้าเดียว
18 ปีพอดี
เสียพอรุ่น เข้าเดียวเข้าเดียวนะครับ4 ปี
ทำไมหนูเขียนทำไมพ่อไม่เขียนเป็นภาษาไทย
กำหนดเดี๋ยวก่อนนะ
อืม
เวลา
เขียนตัวหนังสือไป
ไหน
นั่นแหละ
อะไรนี่ดิ
บอก
ระบุเขียนแล้วถูกต้องแล้วโอเคแล้ว
ตรงนี้แหละใช่ไหม เอาซะ
นะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆก็ได้คุยกันตามรายละเอียดตกลงสัญญากันแล้วครับว่าค่าใช้จ่ายเท่าใด ค่าจ้างเท่าใดการไปการมานะครับการ อยู่ร่วมกับสังกัด หรือการช่วงขณะที่กำลังเตรียมความพร้อมคือยังไงก็ได้คุยกันแล้วเนาะฉะนั้นแล้วนี่คือนะครับคนแรกน้องนะครับ
เนี่ยนี่
ณัฐ
ณัฐิ
นัทธิ
ทิชาพรเข็มมีหรือน้องเนเน่เพชรลำเพลินนี่มาแล้วคนแรกจั่ว
ชา
เอา
เขียน
คุณพ่อเป็นผู้ลงบันทึกสัญญาก็คือพยานหลักฐาน ตัวนี้เอาพ่อกับแม่เอาน้องเป็นผู้รับจ้างให้น้องเซ็นก่อน
เขียนชื่อตัวเองดู
ชื่อตัวเองลูก เดี๋ยวเด้อผู้รับจ้าง
ผู้รับจ้างหนูเขียนตรงนี้
นี่หลัก
ข้างบน
ชื่อหนูเหรอคะ
ชื่อแล้วก็เซ็นลายเซ็น
ใช่ใช่
มีลายเซ็นไหมล่ะ
บอค่ะ
ก็ชื่อข้างบนเลย
เอาเขียนเลยเขียนเต็มเลยก็ได้
ถ้าจะแฟน FC มาขอลายเส้นเองเลยสิ
ต้องฝึกไว้เด้อลูกเด้อ
<laughs>
ฝึกไว้หัดฝึกไว้อัน
เอานามสกุลไหมคะ
ได้ใช่ใช่เต็มเต็มลูก
เอาด้วย แสดงว่าบ่ทันได้รู้เรื่องในพี่น้องเบิ่งเอาก็แสดงว่าใสเติบอยู่
ใช่ หนูเขียนตรงนี้ด้วยข้างล่าง
ใสเติบอยู่
ก็
ถือว่านี่แหละเขาเอ่นว่าก้าวแรกของพวกเราด้วยลูกเด้อ อันนี้ก้าวแรกเด้ บันไดขั้นแรก อืม บันไดขั้นแรกแล้วก็จะ
เอา
ต่อขึ้นไปมัน
นี่
ขั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
เอาพ่อวันนี้พ่อพยานหลักฐาน
อืม
พยานหลักฐาน
อ่ะหนูเก็บเลยลูกนี่เสร็จละ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
อ๋อมันเคลื่อน
พ่อกับแม่อยากเป็นพยาน ทั้งสองท่านคุณพ่อชื่อคุณพ่อ
ณัฐภูมิครับ
ณัฐภูมิเข็มมี ชื่อเล่นชื่อพ่อ
พ่อจุ้ย
จุ้ยอันนี้พ่อจุ้ยเด้อพี่น้องเด้อจำไว้ เกิดง่ายๆรถพ่อจุ้ยยัง นี่อันนี้พ่อจุ้ยครับอันนี้แม่ คุณแม่อันนี้คุณแม่อะไรนะ
อัมพรค่ะ
คุณแม่อัมพร นะครับ คุณแม่อัมพรเข็มมี นามสกุลเดียวกันบ่
บอค่ะ
<laughs> เอา
ได้ด้วย
ตามนั่นล่ะ ชื่อเล่นชื่อแม่อะไร
แม่กิ๊กค่ะ
แม่กิ๊ก
จ้ะ
พ่อจุ้ยแม่กิ๊กเด้อเอิ้นง่ายๆครับอันนี้ชัดเจนเนาะดูแลลูกเต้าซอยกันเฮาบัดนี้ เอามาพี่แล้วก็ ถือว่าเขาสู่ครอบครัวแล้ว คนแรก
เอาโทรศัพท์อัน iPhone
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยได้ไงเจ้ายังไม่เขียนเลย
เอา เดี๋ยวมา
เอาลงนี้ก่อน
บ่เป็นหยัง มันอยู่ใกล้กันพอติมันเลยส่งจำยาก อันนี้ก็เมื่อกี้นัดยัง
ณัฐ
นัทธิ
นัทธิ
ธิชา
นัทธิ
ชา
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 โอ้นัดคือกันนัทธิดานัทธิชาโอ
แต่ที่บ่คือกันค่ะ
้ โอ้
ที่ของ
อันนี้
มา
หนูที่ทอทง
ที่ทอทอทอท
เ
อันนี้
ง
ออ
นัทธิดาพรอันนี้นัทธิชาพร อืม
เดี๋ยวนะ
มีณัฐชยาพร
พี่เนยณัชยาพร
โอ้
ไหนนัทยาโอ้โหทำไมโอ้โหชื่อคล้ายกันมากเลยชื่อยังแยกไม่ออกเลยว่ะ
โอ้ชื่อ นี่เรื่องเล่าสตอรี่มากๆเลย
แม่ แม่ก็คงจะท่องไว้ตั้งนานเลยดิ
นัทธิชาแต่น้อยๆเพิ่นจะเป็น
พี่น้องนี่หลงเลยตัวนี้
หน้าแหลมๆน้อยๆ
14 ปีกันเนาะลูกเนาะ
14 ปีค่ะ
นามแฝงชื่อ
เนิร์ดเนิร์ด
เนิร์ด
เนิร์ดตัวไหนลูก
เนเนิร์ดเนเนิร์ด
เนิร์ดไหน
เนิน
เนอเนอ
เนิร์ดเนิร์ด
เนอเนิร์ด
เอาเนิร์ดซื่อๆก็ได้
เนื้อซื่อๆก็ได้ครับ
ไอเนอร์เนิร์ด
สระเอ
เนิร์ดเนิร์ด
เอาเนอจะก็ได้
บอกว่าน้องเนเน่กับน้องเนเนิร์ดบ้าง
สระเอนอหนู
เนอเนอ
เนิร์ดเนิร์ด
เนอเนิร์ด เนอเอามาเลยลูก
เนเน่กับเนอเนิร์ด
สระเอนอ
เนอ
เนิร์ดเนิร์ดเลย
หนูออ่างรอเรือการัน
มีส
เนิร์ด
แล้วก็
อันนี้ก็มีสตอรี่กัน
สระเอนอหนูสระอีสอเสือค่ะ
ไม่มีกรันเนิ
เนอร์
เนอเนิร์ดอืม
ร์ดโอ้เนอเนิร์ดเออครับ
เนิร์ดเนิร์ด
เนอเนอ
โอ้นี่กับเนอเนิร์ด
อันนี้ก็มี story
อยู่บ้านเลขที่ 140เนาะ
นี่ก็มีสตอรี่
อือฮึ
หมู่ที่
หมู่ที่
12
12
เดี๋ยวมีสองพยางค์
อำเภอเมือง
เกิดพศ 52นี่ติลูก
ค่ะ
โอ้ยมันเกิดเมื่อวานนี่เนาะเด็กน้อยเนาะ
<laughs>
เป็นสาววัยเดียวเนาะ เด็กน้อยซุมื้อเป็นสาววัย
เบอร์โทรศัพท์เลยลูก
080 237 0706
080เด้ พ่อก็เขียนแต่088
เนาะบ่แม่น
ได้อยู่ ได้อยู่
งวดสิมานี่ติ
<laughs> 07โอเคอะ มาเหมือนกันเลย4 ปีคือกันเด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวว่าพอเดี๋ยวพอจับอีกนิดนึงพอโอเคโอเคอันนี้ว่า
ค่ะ
พอแล้วได้แล้ว
ให้โอ้ได้ละ อือฮึ
นะครับรายละเอียดสัญญาต่างๆก็ตัวเดียวกันนะครับเขียนไว้ มา
อยากเขียนอยู่ที่ อ่า ผู้รับจ้าง
อันละ
แต่ตัวหนังสือก็คือกันบัดนี้ โอ
โอ้โหเลย้
ตัวหนังสือก็เหมือนกันเลยเป๊ะเลยแยกบ่ออกอีกแล้วตัวหนังสือน่ะ
โอ้
แปลกเนาะ
ความรู้สึกว่าเป็นคล้ายๆว่า
ตัวหนังสือก็เหมือนกันหมดเลย มันผู้เดียวกันเขียนแล้วเว้ย
พ่อคุณพ่อ เอา สาว โอ้หมาขาวสองตัวนี่ด้วย มาเทียบเลย
เหนื่อย
นี่ละมาเทียบสองตัว
ว่าแน่แหละผู้จูงมาให้ก็คือเดี๋ยวบัดนี้
<laughs>
เขาตำราเขาจะเอาฝันเลยดิ ผู้จูงมาให้ก็คือเลย
เนี่ย ฝันดีครับ
นี่แหละ
แฟนคลับเพิ่นฝัน มีคนจูงมา
มาเทียบสองตัว
มีคนจูงมาให้สองตัวมาขาว
พ่อจุ้ยแม่กิ๊ก
จูงมาขาวมาให้สองตัว เอาไปเสร็จแล้ว
ศิลปินหิวข้าวติศิลปิน
หิวแล้วหิวตัวน้องมันเดือกล่ะ
เอาเดี๋ยวรอเดี๋ยวพาไปกินข้าว
เดี๋ยวแม่พาไปกินข้าวแม่ก็หิวเหมือนกัน
อยากนอน อยากนอน
เด็กวัยกำลังกินกำลังนอนไม่เข้าใจลูกอดเอาลูก
น้องนีน่าไปไหน
อยู่นี่แหละ
เอินมาจากบ้านเนี่ยพอดี
แม่บอกแล้วแม่บอกแล้วเดี๋ยว
มาหา
ให้เอื้อเขียนแล้วก่อนจังเอิญน้องออกมา
เรียบร้อย อันนี้ก็ครบแล้วรายละเอียดต่างๆตามที่เราคุยกันคือกันไปสัญญาตัวนี้
เดี๋ยวจะถ่ายรูปนะลูกจะถ่ายรูปไว้โพสต์แล้วทีนี้นะ
นี่เอามาลูก เอาถือไว้
ถือรูปคนละใบ
ติดไว้ในจักหน่อยเด้อ
เอานะ
<laughs> เอาของเรา
อันนี้
เดี๋ยว
จะเก็บอันนี้ใช่ไหม
เข้าใจเนาะพ่อเนาะตามรายละเอียดเนาะ
ครับผมครับ
บ่เข้าใจอะไรก็อยู่นั่น
ผมอยู่ในสถานกัน
นะครับ นะ
ต้องไปอ่านที่หลังก็ได้
อันเสริมเอาพี่น้องครับก็ถือว่ามื้อนี้โอ้ดีใจหลายผู้ใหญ่บ้านกับแม่พรกับพ่อกับแม่พ่อจุ้ยแม่กิ๊กแล้ว
ศึกษา
ได้ลูกเพิ่มเลยเด้อพี่น้องเอ
ก็ ได้ลูก้
ยได้ลูกเพิ่มเข้ามาอีกแล้วสมาชิก
ขอต้อนรับลูกสาว ทั้งสองสาวล่ะน้อง เนเนิร์ดกับน้องเนเน่
เบอร์เนอเนอเนิร์ด
เนอเนิร์ด
เนอเนิร์ด
เนอเนิร์ดกับเนเน่
เนอเนิร์ดกับเนเน่
กับเนเน่โอ้นี่พี่น้องจำดีๆนะเขาสู่ครอบครัวเพชรลำเพลินเขาสู่อ้อมกอดพ่อกับแม่ตั้งแต่มือผูกแขนก็ได้ผูกแขนแล้ว
วันนั้นก็ผูกแขนแล้ว
นะครับ ถือว่า นี่จะเป็นม้าสองตัวที่แม่พรฝันบ่พี่น้องจังมาติดตาม ในขั้นตอนต่อไปฉะนั้นแล้วก็ถือว่ามีเจ้ามีจอมแล้วเด้อครับเด้อบัดนี้ตกลงกันคุยจากันไปแล้ว
เอาถือผู้ละใบตัวเจ้า
นะครับ ให้ชัดเจนเด้อ <laughs> บ่ให้ฟังแล้วบัดนี้ฉะนั้นแล้วก็
มาบัดนี้ โมเอ้ยโม โม
ขอบคุณ
มาถ่ายรูปหน่อยลูกเร็วเอาโทรศัพท์แม่มาเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปจะโพสต์ลงเพจเร็ว
เดี๋ยวนะ ภาพนิ่ง อ่ะ ถอยมา
เดี๋ยวนะ
เห็นบ่บ่
จัด
รีดลงกันได้
เลย
เดี๋ยวแป๊บ
ไม่รู้ไทยก็ได้
ครับผม
มาถ่ายรูปเสร็จแล้ว
รีดลงจังหน่อยกัน บ่แม่นค่าข้อจ้างหมอลำเนาะอันนี้ค่าข้อจ้างหมอลำนี่ ได้หลายกว่าจ้างหมอลำอีก
มาลูก
มาครับ
โอ้ลูก
นะครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้เรียบร้อยแล้ว ถือว่ามื้อนี้ขอต้อนรับลูกสาวเข้าสู่อ้อมกอดพ่อกับแม่ครอบครัวเพชรลำเพลินนำสร้างแปลงซอยพ่อกับแม่เด้อลูกเด้ออันใดดีบ่ดีก็อดทนไปบ่เข้าใจอันใดถามนะครับ
กระจัวกระจวบก็พ่อกับแม่มีหยังก็ถามอย่าจากอายมันจั่งสิได้วิชาตะลูก
นี่คือต้นทาง นะครับ ติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องนะครับ น้อง
น้องเนิ
เนอร์เนิร์ด
ร์ดกับเนเน่
และ น้องเนเน่ครับ
ค่ะ
เพชรลำเพลิน
แฝดคู่แรกของบ้านเพชรลำเพลินโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะพี่น้องเฮาว่าน้องสิพัฒนาการเจ้าของเก่งขึ้นส่ำใดโปรดติดตามไปด้วยกันค่ะ
ถือว่าคู่แฝดเพชรลำเพลินเนาะคู่แฝดเพชรลำเพลินคู่แรก
คู่แรกนะคะคู่แรก
จวดครับพี่น้อง
ของบ้านค่ะ